ก็สวัสดีครับ ผมชิโร่นะครับ เออวันนี้ผมมาสอนตั้งค่า FiveM นะครับให้เล่นลื่นนะ แล้วก็จะแจกโค้ดปลดล็อก F P S นะครับ ไอ้แก้ไอ้แก้ไอ้ F P S กระชากนะครับ ถ้าใส่ไว้แล้ว F P S มันก็จะหายกระชากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ จะมาสอนตั้งค่าก่อนนะครับ เปิดเนี่ย setting graphic อันนี้ off นะครับนะปะก็กินไปแค่หนึ่งสามสี่เก้านะครับเนี่ย off สิบเอ็ดแล้วก็อันนี้ปรับเป็นสองพันครับ เพราะว่าปรับเป็น เอช ดี มันแบบ F P S มันค่อนข้างไม่นิ่งนะครับ เนี่ยปรับเป็นสองพันแล้วก็ F X A off นะครับ แล้วก็อันนี้ M H A off นะครับ แล้วก็ VSync on นะไอ้ VSync off นี่ก็ off แล้วก็ที่เหลือก็ normal off normal normal off off normal off normal normal เห็นปะ sharp normal แล้วก็ off off ก็คือแบบ ปรับเอาไว้ต่อยเลยครับ เห็นปะนี่ครับ ตอนนี้ก็ใส่โค้ดนั่นเลยนะโค้ดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะปลดล็อก F P S นะครับ มันก็มันถึงเออหายกระชากนะครับมัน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 ไม่ได้ช่วยแค่อย่างเดียวนะครับ มันไม่ได้ช่วยแค่ปลดล็อก F P S สองร้อยนะ มันช่วยไอ้ทำให้ F P S ไม่ไอ้มันไม่กระชากเลยครับ ก็ตอนผมไม่ได้ใช้นี่ไอ้ไอ้กระตุกนะ ไอ้แต่นี้ไม่ค่อยกระตุก มันทำให้ frame rate นิ่งนะครับอันนี้เห็นปะร้อยเฟรมตลอดนะครับเอ้ยโหลนายต่อยไหมอ่ะเอ้ยอย่าไปนึงนะครับ เดี๋ยวเอาไอ้เดี๋ยวเอาไอ้เรือนมานึงครับ ไอ้เหี้ยเรือนนะเอ้ยเมื่อกี้ไอ้กระชากเห็นปะไอ้ไอ้นี่เป็นเพราะไอ้ ซี พี ยู ไอ้ ซี พี ยู ไม่แรงครับเนี่ยครับโอ้โหนายเอ้ยนายเล่น เอ้ยนายต่อยเพื่ออะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยนายเรียนเพื่ออะไรอ่ะนายไอ้เหี้ยโอเคครับประมาณนี้ครับเห็นไหมเล่นได้เลื่อนๆเลยนะ F P S ก็ไม่ค่อยกระชากอะไรนะก็เลื่อนๆเลยอันนี้คนเดี๋ยวผมผมขอไปดูโซนนัวนะ นี่ครับคนมา คนเยอะอยู่นะ โอ้โหเน็ต ping วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งเน็ต ping นี่ครับแปดสิบ แปดสิบเก้าสิบเฟรมครับคนเยอะๆนี่ครับเล่นได้นะนะคน เยอะนะเนี่ย
ไอ้เหี้ย เองไอ้เหี้ยโง่
โอ้โหไปดีกว่า เขาด่ากันนะครับไปดีกว่า โอเคครับแต่ผมก็แจกโค้ดบูตเอเพไว้ใต้คลิปนะ ใครที่อยากใช้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผม โอ้โหเน็ต ping เดี๋ยวผมก็เอา ไว้ใต้คลิปนะครับใครอยากใช้ก็ไปเอามาแล้วก็กด เอฟ แปด แล้วก็วางไปนะครับ ครับคัดลอกแล้วเอามาวางไว้ใน เอฟ แปด นะครับ โอเคครับประมาณนะครับ ไอไม่โดนแบนนะครับเป็นของ FiveM นะโอเคครับเจอครับ